Uncle บอกเบื่อเบื่อคนไทยโทรหาทุกวันเลยขอให้เปิดชายแดนครับคุณผู้ชมครับเรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นเนื่องจากฮุนเซนฮะได้ออกมาปราศัยครับแพร่มเหมือนเดิมฮะโดยเจ้าตัวนั้นแหมมั่นใจเหลือเกินนะบอกว่าคนไทยนี่โทรหาเขาทุกวันเลยนะฮะบอกให้เขาเนี่ยเปิดชายแดนนะฮะแต่ก็ไม่รู้ว่าคนไทยที่โทรหาเขาเนี่ยคือใครนะครับเอาจริงๆนะปัจจุบันนี้นะฮะคุณผู้ชมย้ำกันอีกทีว่าไทยเรานั้นไม่ได้ปิดชายแดนนะครับประตูฝั่งไทยนี่เปิดอ้าซ่านะฮะแต่ประตูฝั่งกัมพูชาต่างหากที่ปิดเอาไว้โดยปัจจุบันไทยเราใช้มาตรการในการควบคุมชายแดนเปิดปิดเป็นเวลาไม่ได้ปิดสนิทนะครับแต่ฝั่งกัมพูชาต่างหากที่ไม่ได้เปิดเลยแต่ว่าฝั่งกัมพูชาบอกไทยเนี่ยปิดชายแดนก่อนเพราะฉะนั้นเขาก็เลยปิดไปเลยนะฮะโดยประธานวุฒิสภาของกัมพูชาอย่างฮุนเซนครับได้ออกมาปราศัยนะฮะแล้วก็บอกว่าเบื่อมากเลยนะฮะตอนนี้คนไทยเนี่ยโทรหาเขาทุกวันนะเจรจาต่อรองขอให้เขาเปิดด่านโดยทางฮุนเซนได้เรียกร้องมาถึงฝั่งไทยบอกว่าขอให้ประเทศไทยเนี่ยหยุดเลิกหลอกประชาชนสักทีทำไมพวกเขายังคงต้องหลอกประชาชนของตัวเองด้วยแล้วก็ยังมีคนโทรหาเขาทุกวันเพื่อเจรจาเรื่องของพรมแดนและตัวเขาเองบอกว่านายกรัฐมนตรีของกัมพูชาเนี่ยบอกว่าจะไม่เจรจากับไทยอย่างแน่นอนไม่มีการเจรจากับไทยอย่างเด็ดขาดถ้าไทยต้องการให้เปิดพรมแดนฝั่งไทยก็เปิดเลยเปิดให้เป็นปกติหลังจากนั้นอีก5ชั่วโมงเขาจะเปิดตามเนื่องจากไทยเป็นคนปิดพรมแดนก่อนเมื่อเช้าของวันที่3กรกฎาคมนะฮะสมเด็จมหาอัครเตโชฮุนเซนของกัมพูชาเนี่ยได้ออกมากล่าวในการประชุมนักศึกษาและบุคลากรทางการศึกษาที่จังหวัดไพรเวงของกัมพูชานะครับว่าเรื่องการปิดเปิดพรมแดนเนี่ยฝั่งไทยเนี่ยอย่าบิดเบือนกับประชาชนและอย่าดึงกัมพูชาเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องเพราะการเปิดปิดพรมแดนเนี่ยมันเป็นของไทยเพียงฝ่ายเดียวฝ่ายไทยไม่รู้สึกอับอายหรือไงถ้าหากต้องการเปิดพรมแดนไทยก็เปิดขึ้นมาเลยหลังจากนั้นไม่นานเดี๋ยวกัมพูชาจะเปิดตามเองนะฮะแค่นั้นทุกอย่างที่ชายแดนก็จะเปิดเป็นปกติแล้วโดยสมเด็จเตโชยังได้กล่าวต่อไปอีกนะฮะว่าอย่าโกหกตัวเองฝั่งนี้ไม่มีการเจรจาเปิดปิดด่านใดๆทั้งสิ้นเพราะฝ่ายไทยเป็นคนปิดเองถ้าหากจะปรับให้มาเปิดฝ่ายไทยก็ต้องเปิดเองก่อนไม่ต้องมาเจรจาขอร้องกับตนเองกัมพูชาไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงใดๆและกัมพูชาไม่จำเป็นต้องเจรจาไม่ต้องโทรหาตัวเองโดยตัวเองรู้สึกรำคาญมากๆเลยอยากจะบอกให้รู้ผ่านไปตรงนี้สถานการณ์ตอนนี้ยากมากๆในโอกาสนี้นะครับสมเด็จเตโชเองยังได้มีการกล่าวกับผู้แทนของทางญี่ปุ่นนะฮะซึ่งเป็นที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นนะครับเกี่ยวกับปัญหาเรื่องของพรมแดนของไทยและกัมพูชาเนื่องจากบริษัทของญี่ปุ่นในประเทศไทยและกัมพูชานั้นไม่สามารถส่งสินค้าผ่านมาถึงกันและกันได้และฮุนเซนก็ได้กล่าวกับตัวแทนของทางญี่ปุ่นว่าทั้งหมดทั้งมวลนั้นมันเกิดขึ้นเพราะประเทศไทยนอกจากนั้นนะฮะสื่อของกัมพูชาอย่างกัมพูเจียทเมยยังได้กล่าวต่อไป นะครับว่าตั้งแต่วันที่ 7 มิถุนายนที่ผ่านมาไทยได้ปิดพรมแดนฝั่งเดียวและทำให้สถานการณ์ทางชายแดนนั้นตึงเครียดมากๆเลยนอกจากนี้เมื่อวันที่ 23 มิถุนายนที่ผ่านมาทหารไทยยังได้ปิดจุดผ่านแดนต่างๆซึ่งกระทบต่อกัมพูชาและกัมพูชาก็ตอบโต้ด้วยการปิดชายแดนเช่นกันจากการรายงานของหนังสือพิมพ์บางกอกโพสต์กรมการค้าต่างประเทศของไทยระบุว่าอาจมีการสูญเสียรายได้ราว 2,000 ล้านดอลลาร์หากมีการปิดชายแดนและยังคงดำเนินต่อไปจนถึงสิ้นปี 2568 เมื่อวันที่ 29 มิถุนายนทางกองทัพภาคที่ 1 ของไทยได้ส่งหนังสือเพื่อขอให้กัมพูชาเปิดจุดผ่านแดนที่จังหวัดสระแก้วแต่ถูกปฏิเสธโดยสมเด็จฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชานะครับซึ่งเอาจริงๆหนังสือที่หลุดไปถึงฮุนมาเน็ตเนี่ยเป็นหนังสือที่หลุดไปนะฮะยังไม่ได้มีการยื่นไปจริงๆและเชื่อว่ากัมพูชาเองนั้นจะยังไม่เปิดพรมแดนพร้อมกับไทยอย่างแน่นอนจนกว่าไทยจะเปิดพรมแดนก่อนกัมพูชานะฮะแน่นอนว่าตอนนี้เนี่ยทางฝั่งไทยของเราน่าจะมีเกลือเป็นหนอนอยู่แล้วนะครับคนไทยที่รักกัมพูชาก็คงจะมีอยู่แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือกัมพูชายังคงเดินหน้าเชิญตัวแทนของประเทศต่างๆมาที่ประเทศของตัวเองแล้วก็ฟ้องว่าไทยเนี่ยรังแกกัมพูชานะฮะตอนนี้เขากำลังเล่นบทคนน่าสงสารอยู่นะฮะแต่จริงๆแล้วไทยเรานั้นไม่ได้มีมาตรการอะไรที่จะไปกระทบกับประชาชนทั้งสองฝั่งมากจนเกินไปแต่ฝั่งนู้นต่างหากที่เร่งมาตรการให้มันหนักข้อขึ้นทุกวันส่วนประเทศที่กัมพูชาเชิญไปฟ้องแล้วตอนนี้นะฮะก็มีทั้งมาเลเซียนะครับซึ่งนายกโทรหานายกของมาเลเซียนะฮะสิงคโปร์นะครับแล้วก็ญี่ปุ่นนี่เป็นหลักเลยนะครับเพราะว่าประเทศเหล่านี้เนี่ยเป็นภาคีในศาลโลกแต่ไทยเราเนี่ยไม่ได้เป็นภาคีในศาลโลกนะฮะหลังจากที่สื่อของกัมพูชาครับได้รายงานเรื่องนี้ออกไปฮะชาวกัมพูชาเป็นจำนวนมากต่างก็พากันมาแสดงความคิดเห็นนะครับเดี๋ยวเราไปดูความคิดเห็นของพวกเขากันดีกว่าครับว่าพวกเขาจะมีความรู้สึกว่าอย่างไรกันบ้างนะครับโดยคอมเมนต์แรกนะฮะเขาบอกว่าคนไทยบอกว่าเขมรน่ะเดี๋ยวก็หมดเงินเพราะว่าคนไทยน่ะปิดด่านฉันถามหน่อยเถอะตอนนี้มีใครหมดเงินหรือยังหลังจากนั้นก็มีอีกคนนึงเข้ามาตอบกลับนะฮะโดยบอกว่าคุณเอาข่าวนี้มาจากไหนเนี่ยฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลยว่ามีใครพูดเรื่องนี้อีกคนที่มาตอบกลับนะฮะบอกว่าฮะอะไรนะคุณไปเอาข่าวนี้มาจากไหนพี่สาวคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าพวกเสียมน่ะมันดูถูกเรามากๆพวกเสียมน่ะมันเป็นแค่คนราคาถูกคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าคอยดูนะสมเด็จของเราเนี่ยจะฉวยโอกาสรอปิดทองหลังพระท่านน่ะคือคนที่เป็นห่วงประชาชนจริงๆคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าฉันสนับสนุนนโยบายของรัฐบาลเรา 100% คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าได้โปรดอย่าเปิดด่านตลอดไปเลยนะให้พวกนั้นน่ะมันได้รู้สึกตัวบ้างคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเรื่องทั้งหมดที่สมเด็จพูดมาในฉันฟังมันเหมือนเรื่องล้อเล่นเลยฉันไม่ได้ขัดใจอะไรเรื่องค้าขายกับไทยหรอกนะฉันแค่ไม่ชอบที่คนไทยดูถูกเราเท่านั้น คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าขอพรพระเจ้าขอให้ ASEAN น่ะแย่ลงไปทุกวันขอให้ ASEAN น่ะดิ่งจมลงไปเรื่อยๆคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าพ่อของผมน่ะสนับสนุนพวกสยามแต่ท่านก็ไม่ได้บอกว่าคุณโกหกหรอกนะคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าสมเด็จน่ะเบื่อผู้นำของพวกโจรเสียมนะขนาดกูเป็นประชาชนกูยังเบื่อเลยโจรเสียมน่ะไม่มีผู้นำที่ชัดเจนแถมยังทำงานเหมือนเด็กอีกต่างหากคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ายึดเอาตัวเองเป็นหลักเพื่อต่อรองพวกคนไทยเนี่ยมันทำไปเพื่ออะไร คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าขอร้องละอย่าเปิดเลยนะพ่อเสริมสร้างบ้านของเราให้แข็งแกร่งดีกว่าไม่ต้องไปพัวพันอะไรกับพวกเสียมเลยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าสมเด็จทำถูกแล้วถ้าเราเปิดเมื่อไรคนไทยก็จะดูถูกเราอีกเหมือนเดิมคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าได้โปรดอย่าเปิดด่านเลยนะขอให้ปิดแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าหลังจากวันที่ 7 เป็นต้นไปเขมรของเราจะปิดด่านระหว่างไทยและกัมพูชาไปตลอดกาลคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าคอยดูนะถ้าเราปิดด่านไปเรื่อยๆอีกไม่นานฝั่งไทยปฏิวัติแน่คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่า <laughs> ยังขำเลยว่ะสมเด็จบอกว่าพวกคนไทยน่ะหน้าไม่อายคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าตอนนี้ประเทศไทยกำลังเสียศักดิ์ศรีมากๆเพราะพวกเขากำลังง้อเราคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าไม่ต้องต่อรองเรื่องชายแดนกับพวกมันนะฉันขอร้องให้ปิดตลอดไปสิ่งสำคัญที่สุดก็คือพวกเราต้องนึกถึงประชาชนของตัวเองก่อนคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าฉันสงสัยจริงๆคนไทยคนไหนที่โทรหาสมเด็จประเทศไทยน่ะไม่มีผู้นำที่ชัดเจนแน่นอนตอนนี้ประเทศไทยไม่มีนายกด้วยซ้ำคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ารู้ไหมประเทศเสียมน่ะมันก็เป็นแค่น้องสาวคือชาวกัมพูชาเนี่ยนะฮะเขาจะมีคำแสลงนะที่เรียกคนไทยว่าน้องสาวนะฮะอันนี้เป็นคำที่ติดมาตั้งแต่สมัยของสมเด็จนโรดมสีหนุแล้วนะฮะคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าพวกญี่ปุ่นน่ะน่าจะเข้าข้างเสียมมากกว่านะเพราะญี่ปุ่นน่ะเป็นคนจัดหาโดรนให้พวกเสียมคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าอะไรนะเสียมโทรมาให้พ่อสมเด็จของเราเป็นคนเปิดด่านอย่างนั้นเหรอฮ่าฮ่ามันช่างน่าขำจริงๆความคิดเห็นต่อไปนะฮะบอกว่าชัดเจนแล้วครับว่าพวกชาวเสียมเนี่ยมันถ่ายทอดข้อมูลโกหกให้ประชาชนของมันคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าพวกเสียมนี่มันเจ้าเล่ห์ไม่เลิกไม่ลาจริงๆส่วนเวียดนามเองก็เช่นกันคอยแทะเล็มแผ่นดินของเราอยู่เสมออีกไม่นานถ้ายังเป็นอย่างเนี้ยเขมรของเราน่ะจะไม่เหลือแม้กระทั่งกระดูกคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าประเทศไทยกล้าต่อรองกับผู้นำของเราถึงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยถ้าหากคนกัมพูชาไปร้องขอให้ไทยเปิดด่านเนี่ยค่อยมาว่ากันนะคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่า ฉันหลักขำพวกเสียมจริงๆไหนบอกว่าพวกเสียมมีหัวใจที่ยิ่งใหญ่ไงล่ะคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่านายกของกัมพูชาบอกว่ากุญแจในการเปิดด่านอยู่ที่ฝั่งของประเทศไทยแค่ไทยเปิดด่านปุ๊บหลังจากนั้นอีก5ชั่วโมงเขมรก็จะเปิดตามเลยคอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่าพวกเสียมเนี่ยเราต้องเล่นแรงแค่ไหนพวกมันถึงจะยอมอ่อนให้เราขนาดนี้คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าประเทศไทยไม่ร่วงรู้หัวใจของสมเด็จฮุนเซนเลยเหรอทำไมถึงกล้าโทรมาขอให้ท่านเปิดด่านคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าถ้าเขาเล่นเกมกับเราเราก็ต้องเล่นเกมกลับไปบ้างถ้าเขากล้าเปิดด่านอีก5ชั่วโมงเขมรของเราก็จะเปิดด่านตามแต่ถ้าหากไม่ไทยก็จะสูญเสียหนักไปเรื่อยๆคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเดือนที่จะถึงนี้ข้าวโพดของฉันกำลังจะสุกแล้วและฉันไม่รู้ว่าจะเอาไปขายที่ไหนหนี้สินของฉันก็ท่วมท้นข้าวโพดของฉันแข็งแรงและฝักดีแต่ฉันไม่รู้จะเอาไปขายที่ไหนจริงๆพี่น้องคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเช้าวันที่3กระทรวงกลาโหมของไทยบอกว่าชาวเขมรของเราไปขอร้องไม่ให้คนไทยปิดด่านพวกเขานี่ตอแหลเก่งจริงๆหลังจากนั้นก็มีอีกคนนึงเข้ามาตอบกลับนะฮะโดยบอกว่าโจรมันก็ยังเป็นโจรเหมือนเดิมนั่นแหละพวกเสียมเนี่ยพูดถึงแต่ตัวเองหลงตัวเองและที่สำคัญนะเขาพยายามอย่างมากเลยที่จะไม่ให้ประชาชนของพวกเขาสาปแช่งเขาเรื่องของการปิดชายแดนระหว่างไทยและกัมพูชาคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าโจรเสียมต้องการแย่งชิงความได้เปรียบโดยการปิดด่านแต่เจอเขมรของเราปิดก่อนเห็นแล้วสะใจจริงๆคอมเมนต์ต่อไปเป็นชาวไทยของเรานะฮะไปคอมเมนต์เอาไว้เป็นภาษากัมพูชานะครับโดยบอกว่าไอ้ตาบอดเอ้ยเมื่อไหร่มึงจะตายสักทีวะให้ลูกขึ้นมาทำแทนได้แล้วก็เป็นประเด็นที่สมเด็จฮุนเซนนะครับพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ลูกชายของตัวเองเนี่ยดูดีมีสง่าราศีขึ้นมาและเชื่อว่าถ้าหากกัมพูชายังคงดำเนินนโยบายระหว่างประเทศแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆโดยการปิดด่านอีกไม่นานกัมพูชาจะไม่มีน้ำมันใช้โดยสมเด็จฮุนเซนนะครับได้มีการสั่งการพูดถึงประเด็นเรื่องนี้เอาไว้นะครับบอกว่าถ้าหากปั๊มปตท.ในกัมพูชาอยากจะขายน้ำมันต่อไปแล้วก็ไปหาน้ำมันจากเวียดนามหรือสิงคโปร์มาขายเพราะกัมพูชาจะไม่นำเข้าน้ำมันจากไทยอีกต่อไปและพวกเขาสามารถขายน้ำมันในกัมพูชาได้โดยไม่ต้องเปลี่ยนแบรนด์ของตัวเองนะฮะก็เป็นคำกล่าวเพ้อเจ้อของสมเด็จฮุนเซนที่พูดออกมาแบบแพร่มอยู่ทุกวันนะครับครับนั่นก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนที่อาจนำมาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้นะฮะเป็นคอมเมนต์จากเพจของกัมปูเจียทเมยเดลี่นะครับคุณผู้ชมมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าอย่างไรบ้างครับสามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะฮะการแปลความคิดเห็นและเนื้อข่าวภาษาต่างประเทศทั้งหมดทำด้วยโปรแกรมอัตโนมัตินะครับหากมีข้อความใดที่ผมอ่านผิดไปแปลผิดไปหรือสรุปใจความผิดเพี้ยนไปไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของผู้โพสต์ก็ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคุณผู้ชมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ